คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงินบ่แนะนำให้เล่นหรือทำตามละอ่อนตีมีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับการแนะนำเด้อ
อ่ากราบสวัสดีครับป่อแม่ปีน้องนะครับนะวันนี้ก็อยู่กับผม ไอ บี เลนะ ไอ บี เลนะห้ามผวนนะทุกคนนะถ้าผวนกับตัวใครตัวมันก็แล้วกัน โอเคนะกับ ไอ บี เหินคนดีคนเดิมนะเพิ่มเติมคือรอขึ้นครับผม <laughs> ลงตัวเก่าก็เป็น โอเคนะก็ก่อนหน้านี้ก็มาเล่นเกมเพื่อทุกคนก็คือเกมอ่าลัคกี้นิโก้นะ ก็ได้มาพอสมควรนะบ่ได้มากได้น้อยนะ ก็ หมอกเขาไปซื้อเสื้อแพงๆได้สักตัวสองตัวนะ <laughs> อ่ะบโบนักแล้วครับผม ก็วันนี้มีทุนเข้ามาอยู่สามร้อยบาทนะ ก็จะมาเล่นเกมไอ้ สาวถ้ำนะน้องสาวถ้ำของเรานะครับนะ จะเป็นอะไรยังไงก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมตัวเองก็แล้วกันนะ กับแม่สาวถ้ำของเรานะครับนะ
Okay.
<laughs> อ่ะก่อนตีเฮาจะเข้าไปเล่นเกมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ อ่ะใครอยากจะสอบถามหรืออะไรก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปเข้ามาได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้หลังจากตีจบคลิปนี้แล้วนะ
Okay.
ก็แม่สาวทำก็ช่วงนี้ก็แข็งๆเนาะแข็งจดครับผม แข็งจดขนาด แต่ก็ได้คือได้เสียคือเสียนะ ทุนสามร้อยบาทครับผม ไปเลยนะมาเสียเวลารอชา โอ้ยอ่ะทุนสามร้อยสิบเอ็ดบาท เล่นเบสแปดบาทนะ โอ้ย เงียบ อุ้ย อ่า <laughs> อะไร อะไร เงียบทำไม โอ้ แต่แล้ว อุ้ยซิปมา อุ้ยคิว โอ้ย เสียดาย โอ้ย ก็ก้อยปันนะ อุ้ย เจครับผม อ่ะสำหรับเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครองเด้อ อันนี้ไอบีเหินขอเตือนไว้แล้วนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ยเฮ้ยอุ้ย มา เบรกครับ เบรก เบรก โอ้สี่ตัว อุ้ยห้าตัว อุ้ยห้าตัวทุกคน เข้าไปแล้ว
Wow.
สิบสองฟรีจะปิ้นนะ จะเกลือหรือเปล่า โอ้โห เบ็ดแปดบาท อืมซิปครับ อีพักเขียวตัวแหละ โอ้โห เอ้ยผ้าเขียว เคอุ้ยเคมา โอ้โห อีน็อตน้ำเงินก็มาครับ อืมเจ๊สวยๆ ขอผ้าเขียว เออมา อืม ไหลนะโบ๊ะบะเอ้ย หน้าแดง อุ้ย เคครับ โอ้โห ไหลเรื่อยๆครับ โอ้โห มาทรงดีนะ เออ โอ้โห หกร้อยสองห้าบาท อืม หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ งูเงียบ อย่าบอกว่ามาโบะเดียว เฮ้ย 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 เออ คิวยังมาอยู่ ขอเค โอ้ย โอ้ย เจมา อุ้ย ใบเชื่อม อืม เคมา สวยๆ โอ้โห ดอกนี่สอง สามร้อยเสาแปดบาททุกคน รางวัลไม่กัด อุ้ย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 แตกไหน หรือว่าจะแตกไหน อุ้ยอุ้ยอุ้ย เก่งจดเป็นตะคริวไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย รุ่นเป็นเมินนะ อุ้ย ยังมาอยู่ อุ้ย เจ๊ เคหรือเปล่า โอ้โห นึกว่าเคจะลง เออ เคมา พระเขียว โอ้โห เนาะ โอ้โห คูณเสาแปดนะ ยังได้ตีพัน นิดๆ อ่ะ รางวัลรวมนะ หมดไปแล้ว หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาทนะ โอเคนะ รับรางวัลไว้ก่อน อ่ะ ก็ขอเปลี่ยนเบ็ดกันละกันนะ เบ็ดเบ็ดสิบสองบาทนะทุกคนนะ อืม อีหน้าม่วงมา เจหรือปะ อู้ เออ มาเจ เฮ้ย เออ เฮ้ย อีผ้าเขียว โอ้โห อุ้ย เจมา ขอหน้าแดง โอ้ย ขออะไรไม่ได้อย่างนั้นเลยวันนี้ อุ้ย กระแทกเข้าไป ก็ปันไปนะ จริงๆ ได้ ได้มาพันกว่าบาทก็ ก็คือ ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะ ก็ขอไปอีกสักหน่อยก็แล้วกัน อุ้ย บ่เข้าเลย อ่ะ ขอเป็นเบ็ดสาวนะคนนะ อุ้ย อือหือ ไว้เชื่อมแต่แบบ บะแทบบ่เข้าเลย อุ้ยเจ๊มานะ แต่มาน้อย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ยังมาอยู่ ขอเจ๊ อือหือ เดี๋ยวไส้ แสบไส้ไปทางสวง อุ้ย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  ฟรีสปินหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ย มามามา เฮ้ย เข้าฟรีสปินสองรอบ อือหือ โอเค โอเคเลย แบบนี้สอบ แต่ก็จ่ายฮื้อตัวนะเบอร์จะดักปีดักปิงนะ อุ้ย เคเคมา ขอคิว โอ้โห ไปอยู่หัดตายของสองสองนะ เอาเห็นเจ็ดรอบนะ อย่าทำร้ายกันนะ ต้องมาแล้วแหละ เฮ้ย โอ้โหบดใจ โอ้ย มา มาพ่อง ได้โปรดอีปออีแม่ อุ้ยผ้าเขียวมาโหยสวยสวย อือหือยังมาอยู่ ขอเจ๊ขอเคโอ้โหมาขึ้นแล้วคือแค่สองร้อยนะรอบนี้ โอ้โห โอเคนะ โหเข้าฟรีสปินมาแบบจ้าๆนะอืมกะ ไปกันเรื่อยๆนะ ปั่นๆไปก่อนนะ โอ้โห สองร้อยก็เอานะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเคขอซิป มาโอ้โห เฮ้ยสาวถ้ำหรือว่าจะอยู่ในถ้ำ อุ้ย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 อย่าบอกว่าโอ้โห หลอกให้อยากแล้วก็จากไปเฮ้ยมีรุ่นต่อ เฮ้ย เพื่อ มาน้ำพอแม่งอย่าง อืมเคมา โอ้โห โอ้ยแต่แล้ว เฮ้ย อย่างเงียบสิ ห้ามเงียบกะปัดโทปัดโท อืม อุ้ยเจ๊ขอเคครับ เคมาเฮ้ยอีผ้าเขียว โอ้โห อะไรกันครับเนี่ยไม่ได้เหินกับเขาละกู เจ๊ต้องมาแล้วล่ะโอ้โห อุ้ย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  อย่าบอกว่า เข้าอีกรอบนึงนะ เฮ้ยถ้าเข้าสำรอบนี่คือแบบ อุ้ยเข้าจริงโอ้โหทุกคนเข้าจริงเออ สวยๆนะบอได้ซื้อเลยนะสักรอบเลย อือหือตอนแรกก็ว่าจะซื้อแล้วแหละแต่แบบอีกสักหน่อยก็แล้วกันมาจริงว่ะ เฮ้ยเงียบว่ะ เฮ้ย เฮ้ยเออยังมาอยู่ อีหน้าม่วงโอ้โห อืมเค ปลาเขียว โอ้โหเพื่อ อืมมาอยู่ ยังใจอยู่นะเจ๊เจ๊โอ้ย ใจอ่อนแอแล่แอแล่ไปแล้วนะทุกคนนะเดี๋ยวนี้นะโอ้ เสียง บ่ใจเลยแต่กี้ได้สองร้อยเดี๋ยวนี้ได้ร้อยสี่สิบสองบาท ฮ่า โอ้โห เศร้าจิตเศร้าใจ เศร้าขนาดนัก เศร้าบ่ฮู้ว่าจะเศร้าไปทำไมล่ะ โอเคนะ ก็เล่นมาพอสมควร จังหวะฟรีสปินก็ เข้ามาถึงสามรอบนะ รอบแรกก็ได้หกร้อย รอบสองได้สองร้อย รอบสามได้หนึ่งร้อยสี่สิบสองบาทโถน ถ้าจะซื้อก็คงจะเกลือนะ เออ เก็บทุนที่จะซื้อไปเล่นเกมอื่นดีกว่านะ สำหรับวันนี้ก็มาเล่นได้แค่นี้ เอาแค่นี้ก็พอแล้วนะ <laughs> โอเค ก็ อย่าลืมนะครับนะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะบ่พลาดคลิปต่อๆไปเนาะ ก็ได้วันละพันกว่าบาทก็ถือว่าโอเคแล้วทุนมาสามร้อยนะ ได้มาเก้าร้อยก็ เออ เอาก็เอาวะ เออ ดีเหลือเสี่ยงเล่นไปละเสี่ยงนะครับนะ <laughs> เล่นได้คือหยุดนะ ก็ ฝากเพจของอ้ายบีเหินไว้ด้วยนะทุกคนนะ บ่ฮู้จะว่าจะได้เนาะ เป็นจังซี่จังสั้นไปซื้อตำส้มกินกันแล้วกัน โอเคครับ ขอวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนดีกว่าเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม กราบสวัสดีครับ